วันนี้ก็ นิมนต์ ท่านจันทร์สุพินกันแล้วกันนะ เห็น ท่านไปเห็นเขา ขนไอ้ มะม่วงเอาไปเททิ้งก็กลัวว่าราคามันจะตกเลยขนไปเททิ้ง กองพะเนินเลยนะ ได้แง่คิดอะไรบ้าง นี่ยังเป็นมะม่วงนะมันโวยวายไม่ได้ บางทีก็เป็นไก่นะ ขนกันไปเยอะแยะเลย เวลาไข่มันราคาถูกอย่างนี้ แม่ไก่ เขาเลยต้องกำจัดออกไปลดจำนวน การผลิตไข่ลง เอาขนไก่ไปทิ้งทะเลก็มีนะ อันนี้ก็เป็นความ คิดอะไรก็ไม่รู้ของ คนสมัยนี้ นะบางทีก็ มี หลายเรื่อง ที่เราแก้ปัญหากันไม่ถูก นะ แก้ปัญหากันไม่ถูก ปีนี้ ครบรอบ80ปี ของสงครามโลกครั้งที่สองสงบนะ หลายเมืองก็กำลังเตรียมฉลองกัน แต่ตลอด80ปีมานี้ โลกก็ไม่เคยสงบ เพราะหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็รบกันอยู่ตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศที่เคยเป็นเมืองขึ้น หลายๆที่ก็เริ่มลุกฮือขึ้นมา ต่อต้าน ผู้ครอบครอง ทั้งจีนทั้งอินเดียทั้งทางฝั่ง แอฟริกาอเมริกาใต้หลายประเทศ เพิ่งได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาก็มี บางประเทศจนเดี๋ยวนี้ก็ถูกผนวกเข้าไป เปอร์โตริโก ก็ถูก ยังไม่ได้เป็นประเทศนะ ยังขึ้นกับอเมริกา ได้ถือพาสปอร์ตสองสัญชาตินะฮะ หลายประเทศเหมือนกัน นะทาง อันนั้นของอังกฤษบ้างของฝรั่งเศสบ้าง พวกทาสที่ไม่ยอมเป็นอิสระขออยู่กับเจ้านายเก่าก็ ยังมีอยู่หลายประเทศนะ อย่างนั้นก็มีนะ แต่มีประเทศหนึ่งที่ น่าชื่นชม คือรวันดา อยู่ทาง น่าจะแอฟริกาใต้นะ ประเทศเล็กๆยากจน ถูกทาง ไม่รู้อังกฤษหรือฝรั่งเศสครอบงำมาเยอะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองหลายๆแห่งเขาก็อยากมีอิสรภาพกัน ชาวพื้นเมืองก็อยากมีอิสรภาพ ก็รบกันกับรัฐบาลที่ ทางยุโรปเข้ามา แต่งตั้งเอาไว้ รบกันฆ่ากันอยู่หลายปี แต่เดี๋ยวนี้รวันดาเป็นประเทศที่สงบสะอาด และแก้ปัญหา ประเทศด้วยการพึ่งตนเอง ด้วยการใช้ หลักความคิดเก่าๆสมัยที่เขายังเป็นชนเผ่านะเอามาผสานกับ แนวความคิดแบบใหม่ แต่ไม่วิ่งเข้าไปพึ่ง มหาอำนาจอย่างเดิม วิธีการหนึ่ง ที่เขาใช้ก็คือ การแก้ปัญหาความ ขัดแย้งความโกรธเกลียดในชาติที่ถูกทาง ตะวันตกมาครอบงำ ใส่ความคิดเข้าไปบอกพวกชนพื้นเมืองที่ต่อสู้อยู่นั้น มีค่าแค่เหมือนกับแมลงสาบมันนะ มันก็เลยฆ่ากันเป็นคนหลายๆแสนนะถูกฆ่า เป็นล้านนะมั้งตอนนั้น <coughs> มี เมื่อ ฝ่ายที่ เขาเรียกร้องอิสรภาพต่อสู้จนได้รับชัยชนะ แทนที่เขาจะ เอาพวกเจ้าหน้าที่เก่าๆจนคนยุโรปเขาหนีกลับบ้านไปแล้วแหละ <laughs> แต่พวกนายทหารเก่าๆพวก ในอำเภอพวกผู้ว่าอะไรต่างๆพวกนี้ แทนที่เขาจะเอามา ลงโทษประชาทัณฑ์หรือเอาขึ้นศาลฟ้อง เขาใช้วิธี เดิมของเขาคือ นั่งล้อมวงคุยกัน ปรับทุกข์หาทางออกร่วมกัน คนที่รังแก คนที่ตกเป็นเครื่องมือ แล้วก็เข่นฆ่าประชาชนไป จำนวนมากนั้น ก็ให้โอกาสได้พูดว่าทำไมเขาทำอย่างนั้น คนที่ ถูกรังแก ถูกทำร้ายเจ็บปวด ก็ให้เขาได้พูด เขาสูญเสียอะไร การให้ได้พูดในที่สาธารณะ ผู้คนร่วมกันฟัง และก็ให้โอกาส ผู้กระทำผิดได้สำนึกผิด ให้โอกาส ผู้ถูกกระทำได้ระบายออกมา แทนที่จะถูกเจ็บแค้น ผูกใจเจ็บแล้วก็ หาทางเอาคืนกันก็ หันหน้าเข้าหากันให้อภัยกัน ใช้ความเมตตาว่าเราก็ฆ่ากันตายมาเป็นจำนวนล้านแล้วแหละ สูญเสียทั้งสองฝ่าย นะ แล้วถ้าเรายังต้องฆ่ายังต้องลงโทษยังต้อง จำคุกกันอยู่อีกก็สูญเสียคนที่ จะทำประโยชน์ได้ แต่คนที่ทำผิดก็ควร ที่จะชดใช้ชดเชย โดยการ ให้ทำงานอาสาสมัคร หรือไปช่วย คล้ายๆนักโทษไปทำงานอาสาสมัคร ในที่สาธารณะหรือว่าไปช่วย <coughs> ครอบครัว ไปปลูกบ้านไปสร้างบ้านไปอะไรช่วยครอบครัวที่เขา เคย ถูกเผาถูกทำลายไปนะ เพื่อบรรเทา ความเจ็บปวดในจิตในใจ คือคลายความเจ็บปวดในจิตในใจของผู้ที่ถูกกระทำ นอกจากนั้นรัฐบาลใหม่เขาก็ เริ่ม ส่งเสริมทางด้านการศึกษา เรียนรู้ วิชาการสมัยใหม่แล้วยังจะต้องเรียนรู้ วิธีวิเคราะห์สถานการณ์ อย่าหลงเชื่อแต่ข่าวต่างๆที่มันออกมา ไม่ว่าข่าวตะวันตกข่าว ABC CNN อะไรต่างๆกัน นะ คือต้องรู้จักวิเคราะห์สถานการณ์ว่า มันเป็นเพราะอะไร เราควรจะอยู่อย่างไร และวิชาหนึ่งที่ บังคับให้เรียนก็วิชาที่จะ สร้างสันติภาพแก้ปัญหาด้วยสันติภาพ คือแทนที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยการรบราฆ่าฟัน การ ทำร้ายทำลายกัน ก็ จะหาทางออกจากข้อขัดแย้ง อย่างสันติได้อย่างไร ด้วยการพูดกันคุยกันทำความเข้าใจกัน นี่เด็กๆนักเรียนจะต้องได้เรียน และก็พยายามสร้าง ความรู้สึกที่ เราเป็นเจ้าของสังคมร่วมกัน จะต้องรับผิดชอบสังคมร่วมกัน คือ มีความเสียสละที่จะ มาร่วมกัน แก้ไขปัญหาของบ้านเมืองไม่ใช่หวังพึ่ง ประเทศข้างนอกทุนข้างนอก เรามีทุนของเรา เท่านี้คือคนของเรา ที่ดินของเรา นะแรงงานของเรา เรามาร่วมกัน การออกกฎหมายของเขาถึงออกกฎหมาย ปราบปรามคอร์รัปชันอย่างเด็ดขาด ออกกฎหมาย กำจัดขยะ อย่างเด็ดขาด เป็นประเทศที่ บ้านเมืองสวยงาม ไม่มีขยะ ขยะพลาสติก ห้ามเอาเข้าประเทศ กลับไปใช้ใบไม้ใบตอง อย่างเดิม แม้แต่พวกที่จะเดินทางเข้าประเทศนี้ ในกระเป๋าของนักเดินทางก็ต้องเปิดไม่มาก็ไม่เป็นไร ต้องเปิดเพราะเขาห้ามไว้แล้วบอกห้ามเอา พลาสติกต่างๆถุงพลาสติกต่างๆวัสดุพวกนี้ที่จะไปเป็นขยะเนี่ย เป็นภาระ ให้ประเทศชาติของเขานี่ห้ามเอาเข้าประเทศ แล้ว ปลูกฝังความรู้สึกที่ว่า ไม่ให้อภัยพวกคอร์รัปชันทั้งหลาย ต้องลากลงมา เอาผิดให้ได้ ขับไล่ออกไปอย่าให้มีโอกาส มีหน้ามีตาในสังคม เพราะนั้น เดี๋ยวนี้กลายเป็น วิธีการอันหนึ่งที่น่าศึกษาของ หลายๆประเทศ ในการ แก้ไขปัญหาสร้างสรรค์ประเทศชาติของตนเอง ด้วยหลัก ของ มนุษย์ที่จะอยู่ร่วมกัน อย่างไร อยู่ร่วมกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างไร ให้มีความสุข ดังนั้นการศึกษาของเขาถึง ค่อนข้างที่จะ ศึกษาเพื่อแก้ปัญหาของประเทศชาติของพลเมืองของเขาและก็สร้างคนให้มีคุณภาพที่จะ พึ่งตนเองรับผิดชอบต่อตนเอง มีความเมตตาและให้อภัย กับผู้อื่นให้ได้ ซึ่งก็เป็นพื้นฐาน ถึงแม้เขาไม่ได้เอาคำสอนของพุทธศาสนาไปใช้ แต่เป็นวิธีการที่ สามารถ ทำให้ประเทศชาติของเขาค่อยๆ เจริญขึ้นมา ผู้คนมีความสุขขึ้นมาบ้านเมืองสะอาดเรียบร้อย ไม่ได้มีอะไรหรูหรามากมายแหละแต่ ไม่เป็นหนี้เป็นสิน นะไม่เป็นหนี้เป็นสิน แล้วก็ ประชาชนมีความสุข อันนี้ก็ นักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายก็ เริ่ม หันไปสนใจ ว่าประเทศเล็กๆอย่างนี้เขาแก้ปัญหา เศรษฐกิจของประเทศของเขา ทำให้คนมีความสุขอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่ต้องไปอ้างอิงทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ ทางฝั่งตะวันตก แล้วก็ไม่ไป ลอกเลียนแบบทางฝ่าย สังคมนิยมด้วย เพราะ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง โลกก็แตกออกเป็น ซีกของอะไรล่ะของฝ่าย ขวาฝ่ายซ้ายเลย <laughs> อเมริกายุโรปก็บีบจีนรัสเซีย อยู่กันมาหลายปี เดี๋ยวนี้ก็ยังทะเลาะกันอยู่อีก <laughs> กลับมาทะเลาะกันอยู่อีก เรื่องเก่าๆนี่แหละ เพราะนั้น บางทีนี่ การ รับเอาสิ่งดีๆรับเอาบทเรียนดีๆ จากปัญหาของโลกที่ผ่านมา ผู้คนน่าจะได้บทเรียนว่า <coughs> พัฒนาไปอย่างนี้แล้ว มันดีจริงไหมมีความสุขจริงไหม อเมริกามีความสุขจริงไหม นะหลังสงครามโลกครั้งที่สอง80 ปี ก่อนสงครามโลกก็อเมริกานี่แหละ เป็นต้นเหตุของการออกนโยบายกีดกันทางด้านภาษี จนบีบให้เยอรมันต้องก่อสงคราม นะ นี่ทำมันก็ยัง <laughs> เอาเรื่องนี้ขึ้น มาใช้อีก เพราะนั้น เราไม่เชียร์ทั้ง ไม่ว่าโลก ใช้ หลัก เศรษฐศาสตร์แบบไหน ไม่ว่าสังคมนิยมหรือทุนนิยม แต่ อะไรก็ได้ที่ทำให้ผู้คนอยู่ ร่วมกันอย่างมีความสุข พึ่งตนเองได้ ให้เกียรติผู้อื่น ว่าเป็นมนุษย์ ด้วยกันเป็นมนุษย์เหมือนกัน ให้โอกาสเขาได้ศึกษาได้พัฒนาตนเอง ได้ใช้ทรัพยากร ในประเทศชาติของเขาเองให้ได้ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็น ลองไป ค้นดูก็ได้นะประเทศรวันดานะ เป็นประเทศเล็กๆที่ นักเศรษฐศาสตร์ ที่ผิดหวังจากทั้ง เศรษฐกิจทั้งเศรษฐศาสตร์ทั้งสองฝ่ายที่ สู้กันมายาวนานนี่ เสร็จแล้วก็ไม่สามารถสร้างความสุข ให้กับ โลกใบนี้ แต่กลายเป็นสร้างความทุกข์สร้างขยะสร้างความขัดแย้งสร้างความโกรธเกลียด ในสังคม แก้ปัญหาของประเทศชาติของตนเองไม่ได้ ก็ ให้ ท่านอาจารย์สุพินท่านไปเห็นก็เอามะม่วงเทท่านโพสต์ในเฟซบุ๊กไว้ท่าน <laughs> มีความคิดยังไงก็ <laughs> จะได้คุยต่อให้ฟังนะ เกริ่นให้ฟังแค่นี้แหละ